ตร 700 เมตร เห็นมาเลยนะคะ ก็คือคุณแม่น้องนนท์ค่ะ คนแรกนะคะปรบมือด้วยนะคะเตรียมรับรางวัลจากท่านมัสเตอร์ใหญ่ของเรานะคะ มาเลยค่ะ อ๋อรางวัลใหญ่ใช่ไหมคะ รางวัลใหญ่ ใหญ่มากถุงใหญ่มากๆนะคะ ใช้ได้อเนกประสงค์นะคะ ใช้ได้ทั้งในไทยในต่างประเทศนะคะคุณแม่หิ้วไปได้เลย หนึ่งสองสามขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อ๋อเสียภาษีแล้วค่ะคุณแม่ลดมากกว่า 7% ครอบครัวที่สองค่ะ ครอบครัวน้องภูผาค่ะ เชิญเลยค่ะ อยู่ด้านหลังนะคะ เขียวมาทั้งสวนนะคะสวนด้านบนนะคะ เข้ากับสโลแกนนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ครอบครัวที่สามค่ะ ครอบครัวน้ององศาค่ะ เชิญเลยค่ะ มาเป็นลูกนะคะ <laughs> โอเคไหมคะ นับหน่อยนะคะ <laughs> หนึ่งสองสาม โอเค รางวัลต่อไปนะคะ list มาแล้วหน้าบ้านนะคะ คุณแม่น้องภูนัทค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะจะทำเซอร์1 2 3และครอบครัวสุดท้าย ครอบครัวน้องอ้อมค่ะ คุณแม่ค่ะ เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ <laughs> ยิ้มสวยๆเลยนะคะ โอเค โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณผู้ใหญ่ค่ะเรียนเชิญนะคะ ด้านบนเลยค่ะ อ๋อจะขอคุยแป๊บนึง โอ้ มีแต่ขออภัยค่ะ
โอเคครับก็เอาสั้น ก็ขอบคุณคุณพ่อแม่ทุกท่านเลยนะครับ3 ปีบ้าง4 ปีบ้างนะครับอยากถามนิดนึงว่า โรงเรียนอนุบาลครั้งแรกโรงเรียนแรกผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่กว่าจะเลือกรักวิทย์เนี่ย ตัดสินใจนานมากเนาะ นะครับแล้วก็ดูหลายรอบมากนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดก็ตัดสินใจ ส่งลูกๆเนี่ย ให้กับ รักวิทย์เป็นคนดูแลนะครับถามว่า ในความกังวลของ ตัวผมเองเนี่ยถามว่าการดูแลลูกๆหลายๆคนเนี่ย คืออย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ กังวลมากก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ อันนี้คือเรียกว่าการที่จะเป็นครูการที่จะเป็นเจ้าของโรงเรียนเนี่ยคือ อย่างแรกเลยเวลาที่เราเอาลูกๆมาอยู่รวมกันเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ยเป็นเรื่องที่นอนไม่หลับนะครับทุกวันนี้ก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดีถามว่าตลอดเวลาระยะเวลา3ปีมาเนี่ยผมเชื่อว่าลูกๆเราแทบจะไม่ได้เกิดสิ่งเหล่านี้เลย นะครับน้อยมากนะครับผมก็เชื่อว่า เราผ่านมาได้คุณพ่อแม่ผ่านมาได้ลูกๆเราผ่านมาได้ในเรื่องของพวกนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะโชคดีของทุกๆคนโชคดีของผมด้วยโชคดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะครับ วันนี้เนี่ยเสียดายที่คุณพ่อแม่หลายๆท่านไม่ได้มีโอกาสในการพูดนะครับจริงๆก็อยากจะได้ยินทุกๆท่านพูดในวันที่เราอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยขึ้นเนาะแต่ผมก็เชื่อว่า คงไม่ใช่ลักษณะที่ว่าเราจบแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้พบเจอกันอีกนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้งลูกๆเองทั้งคุณพ่อคุณแม่เองนะครับครอบครัวรักวิทย์ก็ยังเป็นบ้านหลังแรกแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเช่นเดียวกันนะครับก็ ด้วยความเป็นครูด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่ก็ยังห่วงลูกๆไม่ว่าจะวันนี้หรือวันไหนแล้วก็วันข้างหน้าก็อยากเห็นความสุขของคุณพ่อคุณแม่เช่นเดียวกันแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ต้นกล้าต้นนี้ต้นกล้าต้นแรกที่เราได้ร่วมกันสร้างเขาขึ้นมาจนถึงวันนี้เป็นวันที่ การนำเสนอโปรเจกต์ครั้งสุดท้ายผมก็เชื่อว่าเราก็เห็นอะไรบางอย่างในตัวลูกแล้วแหละ แล้วก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะเห็นบางสิ่งบางอย่างในตัวลูกๆว่า จบ part 3 ปีของการศึกษาเนี่ยลูกเรา ชอบอะไรไม่ชอบอะไร ถัดไปเราจะนำพาลูกเราไปอยู่ตรงจุดไหนผมเชื่อว่าเลือกแล้วแหละในสำหรับป.1 ป.2 ป.3 ป.4 แล้วก็ป.5 แล้วก็ป.6 นะครับก็หวังว่าลูกๆเราจะสามารถที่จะ ก้าวข้ามอุปสรรค ทุกๆอุปสรรค ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณความไว้วางใจนะครับขอบคุณสังคมดีๆที่เห็นความน่ารักของคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเรา ถึงเราจะเป็น ครอบครัวเล็กๆเนาะแต่ผมก็เชื่อว่าวันนี้ก็ได้ยินคุณพ่อแม่ทุกท่าน พูด ออกมาแล้วแหละว่าเราเป็นครอบครัวเล็กก็จริงแต่ว่าเราอยู่ด้วยความอบอุ่นทั้งลูกๆทั้งตัวคุณพ่อคุณแม่เองนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็วันสุดท้ายที่จะมีกิจกรรมต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลยที่มีการปรับเปลี่ยนอะไรค่อนข้างเยอะนะครับแม้กระทั่งการรับผลการเรียนรับ วุฒิบัตร ก็พยายามใส่บางรุ่นก็อาจจะน้อยใจว่าเอ๊ะตอนรุ่นก่อนน่ะไม่เห็นมีแบบนี้เลยนะครับเพราะนั้นก็ผมก็จะพยายามปรับอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นก็กิจกรรมสุดท้ายนะครับก็หวังว่าจะเกิน 80% แล้วเราก็จะได้มาทานอาหารร่วมกัน มาทำกิจกรรมร่วมกันมาเล่นกีฬาด้วยกันตามที่เราอยากจะเล่น <laughs> คุณแม่ลงเล่นอะไรดี โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณคุณพ่อแม่ทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเคค่ะ ค่ะ ลูกๆรอคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็รอลูกๆแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆนะคะ ค่อยๆเก็บสัมภาระแล้วเราจะเคลียร์เบาะมาด้านใดด้านหนึ่งนะคะแล้วเราจะขึ้นมาบนเวทีนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะป๊าป๊าขึ้นมาบนเวทีเรียนเชิญมิสเตอร์ใหญ่นะคะพรีเซนเตอร์ตรงกลางได้เลยนะคะคุณแม่ด้านล่างนะคะ